ต้นหมากหุ่ง สับวางต้นหมากพร้าวพี่น้อง ที่มันว่างอยู่นี่ มะพร้าวเฮาก็ยังน้อยอยู่เด้ ยังปลูกเครื่องได้หลายได้โดนปีอยู่พี่น้อง จักปีใด เฮาก็สับบักหุ่งใส่ สับวางกลางมันนี่ บ่ให้มันที่ว่าง ปลูกใส่ให้มันมีประโยชน์บ่อนว่าง ลมแฮงๆ เมื่อคืนนี่ ฝนตกลมแฮง กกบักหุ่งนี่ล้มหมดเลยนี่ ล้มหมดกกหุ่ง สับวางใส่กกพร้าว กกบักหุ่งล้มหมดเลย ล้มเนิ่งบ่เป็นหยัง เดี๋ยวก็โง่ขึ้นมาดอก กกบักพร้าวก็เนิ่งคือกัน กกบักหุ่งนี่ล้มเบิดพี่น้องเอ้ย มันลมแฮง ล้มเนิ่งเบิด บักหุ่งนี่ปลูกคู่กันไว้ซื่อพี่น้อง สิตัดออกต้นหนึ่งอยู่ ว่างามละเสียดาย เขาสิตัดถิ่มก็ได้ ปะไปเลยซะเนาะ สิตัดออกก็เสียดาย นี่ก็สองต้นพี่น้อง สองต้น ก็วางละสองต้นหั่นล่ะ บางต้นก็ตาย บางคุ้มก็ตาย บางคุ้มก็ยัง นี่ก็สองต้น ปลูกเป็นคู่เบิดนะพี่น้อง ซ้ำใส่ถุงไว้เป็นคู่เป็นคู่กัน ปลูก บางเทื่อก็ได้ต้นเดียว พร้าวเฮายังน้อยเด้ ยังหลายปีเด้ ปลูกบักหุ่ง ปลูกเผ็ดบักเขือใส่ไว้หั่นแหละ พอได้กินหมากพี่น้อง กินหมากหุ่งไปก่อน หมากพร้าวรออีกหลายปี ปีใดสิได้กินง่าย บ่อยากงามปานใดนะพี่น้อง ฝนหลายบ่ ใบเหลืองเบิดนะ ใบก็เหลืองๆ บ่สมบูรณ์ ตัวปลูกก่อนหั่นใบเหลืองเบิดคือกันพี่น้อง ใบเหลืองเบิด ถืกฝนบ่ ฝุ่นก็คือหาก็ใส่นี่แหละ ผักเทิงอันต้นใหญ่พี่น้อง ซูนี่สูง ผักลงมานี่แม่นซูน้อยหาก็ปลูกพี่น้อง อันนี้หาก็ได้ 4-5 เดือน ตัวเทิงอันได้ 10 เดือนแล้วพี่น้อง ต้นล้มเบิดเด้ ลมแฮง ปลูกตื้นบ่จั่งใด โอ้ เป็นดอกแล้วบ่พี่น้อง ต้นน้อยๆ เป็นดอกไปแล้ว นี่ ติดดอกติดหยังมาเลย ต้นเพียงแอวนะพี่น้อง เพียงแอวก็เป็นดอกเป็นหมากแล้ว ทันได้กินบ่นี่พี่น้อง มีหมากก็สิบ่หักซ้ำวะนี่ เป็นดอกเบิดแล้วพี่น้อง นี่ กำลังเป็นดอก สิเป็นหมากแล้ว อีกอาทิตย์หนึ่งก็เห็นหมากขึ้นมาแล้วนี่ ปลูกบักหุ่งได้ เฮาก็ได้เดือนกว่าพี่น้อง เดือนกว่าก็เป็นหมากแล้ว ปลูก 3 เดือนก็ได้กินหมากแล้ว บักหุ่งก็ได้ จั่งใดพี่น้อง ใบแห้งใบเหลืองมันสิว่า ยามฝนนี่ เนี่ย ใบไหม้ใบเหลืองคือบ่มีฝุ่นนี่ ฝุ่นก็หาก็ใส่มื้อ บ่ทันถึงเดือนนะ บ่ทันได้กินฝุ่นบ่ ขี้หมูขี้งัวลงนี่ก็หลายนะพี่น้อง เต็มขุมนะ เครือนี่ละขึ้น นี่พี่น้อง ขี้งัวก็เต็มอยู่ ขี้งัวขี้หมูอยู่ในขุมนี่เต็มเลย บ่จักงามปานใด ฝากติดตามไว้เด้อพี่น้อง เพจ Living in Laos เด้อพี่น้องเด้อ มื้อหน้าสิมาถ่ายอัน พวกปลูกก่อนได้ 10 เดือนแล้วต้นพี่น้องให้เบิ่ง ต้น 10 เดือน อันนี้พวกนี้มัน 5 เดือน 6 เดือนแล้วพี่น้อง เกือบครึ่งปีแล้ว นี่ใบเหลืองแบบเนี้ย ใบเหลืองใบแห้ง คือยามแล้งนี่พี่น้อง มันฝนหลายก็บ่มักเลยกกพร้าวนี่ก็ได้ แต่ก็ว่ามันมักน้ำ มันแม่นบ่ พร้าวมักน้ำ ข้อยมาสังเกตเบิ่งนี่มัน ยามฝนนี่มันบ่อยากงามต้นไม้นี่พี่น้อง ยามแล้งนี่งาม เบิ่งต่างกันละ เดือน 3 เดือน 4 บ่ หรือว่าเดือน 11 12 3 4 งามใบเขียวจนเหลื่อมละกกพร้าวพี่น้อง ตกมาหน้าฝนนี่ ใบซีดใบเหลืองเบิด เป็นแบบนี้ล่ะ เหลืองๆ ด่างๆ ที่จริงมันก็น่าจะถืกฝนน่าจะงามขึ้นนะบ่ อันนี้น่ะ เป็นเหลืองๆ เป็นลายๆ แบบพี่น้องนี่ ใบลายใบเหลืองเบิด หรือเป็นพยาธิอันนี้เชื้อราเนี่ยบ่ พี่น้องผู้ใดมีวิธีรักษาเนี่ยแนะนำให้เด้อพี่น้องเอ้ย เอา ฝากส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง